ขั้นตอนการสร้างเอกสารผูกพันงบประมาณ ให้ผู้ใช้ล็อกอินเข้าระบบด้วย Single Sign-On เลือกเมนูกลุ่มงานวางแผนและบริหารงบประมาณ ระบบควบคุมงบประมาณ การจัดการข้อมูล รายการผูกพันงบประมาณ บันทึกผูกพันงบประมาณ ผู้ใช้งานสามารถระบุเงื่อนไขเพื่อค้นหาข้อมูลใบผูกพันที่เคยบันทึกแล้ว หรือกดปุ่มเพิ่มเพื่อบันทึกรายการใหม่ ให้ผู้ใช้ระบุรายละเอียดเรื่องที่ต้องการผูกพันงบประมาณ ระบุประเภทเรื่องย่อย ระบุเหตุผลการผูกพันงบประมาณ กดปุ่มเพิ่มเพื่อระบุข้อมูลสามมิติ ระบุหน่วยงานควบคุมการใช้งบหรือหน่วยงานเจ้าของงบ ระบุกิจกรรม ระบุหมวดรายจ่าย ระบบจะแสดงข้อมูลจำนวนเงินคงเหลือที่สามารถผูกพันงบประมาณได้ กดปุ่มลูกศรซ้ายมือ กดปุ่มเพิ่ม ระบุรายการรายจ่าย ระบบจะแสดงข้อมูลจำนวนเงินคงเหลือที่สามารถผูกพันงบประมาณได้ ให้ระบุจำนวนเงินขอผูกพันงบประมาณ หากต้องการผูกพันงบประมาณเพิ่มเติมให้กดปุ่มเพิ่ม เลือกรายการข้อมูลสามมิติและจำนวนขอผูกพันตามที่ต้องการ เมื่อบันทึกข้อมูลและตรวจความถูกต้องของข้อมูลแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงข้อความบันทึกข้อมูลสำเร็จ และแสดงเลขที่ใบผูกพัน ผู้ใช้สามารถกดปุ่มพิมพ์รายงาน เพื่อพิมพ์ใบขอผูกพันงบประมาณ กดปุ่มยืนยันส่งเอกสาร กดยืนยันส่งเอกสาร ระบบจะแสดงข้อความส่งเอกสารสำเร็จ สถานะเอกสารเปลี่ยนเป็นรออนุมัติ เพื่อให้ผู้มีอำนาจอนุมัติเอกสารผูกพันในระบบ